พี่น้องครับมื้อนี้ผมสิมาซิมบะหมี่ร้านชายสี่หมี่เกี๊ยวนะครับ พี่น้องครับ อยู่เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาเยื้องๆกับห้างบิ๊กซีศรีสะเกษนะครับโอ้ด้านบนก็เป็นบิ๊กซีศรีสะเกษนะครับนี่ร้าน ชายสี่หมี่เกี๊ยวนะครับ พี่น้อง
ตั้งร้านบ่ายสามครับถึงห้าทุ่ม
บ่ายสามถึงห้าทุ่มอ๋อโอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะสั่งนะครับ ผมสั่งนี่เป็นมาม่าต้มยำน้ำข้นสองห่อเลยนะครับ พี่น้องครับสั่งสั่งพ่อค้าเพิ่นแล้วนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวไปลองซิมกันครับ นี่ครับ โอ้ร้านพ่อค้านี่หมูแดงเป็นตาแสบครับชายสี่หมี่เกี๊ยวเซเว่นอีเลฟเว่นเยื้องๆกับห้างบิ๊กซีศรีสะเกษ เอามาแล้วครับพี่น้องครับ ผมสั่งมาม่านะครับ เส้น มาม่าหรือว่าเส้นบะหมี่น้ำ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบต้มยำสั่งเพิ่นสองห่อนะครับ พี่น้องครับโอ้เป็นตาแสบแห้งครับเบิ่ง สุดยอดครับ ร้าน ชายสี่หมี่เกี๊ยวนะครับ พี่น้องครับร้านเพิ่นอยู่ หน้าเซเว่นอีเลฟเว่น ขาออกเมืองศรีสะเกษเยื้องๆกับบิ๊กซีศรีสะเกษนะครับโอ้เป็นตาแสบแห้งพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเรามาลองซิมกันครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเดี๋ยวเรามาลองซิมกันนะครับ ผมชอบนะครับตัวนี้ชอบเป็นการส่วนตัวเลยครับเส้นมาม่าต้มยำน้ำข้นครับพี่น้องอื อืม หมูแดงครับ ลองน้ำซุปของน้ำข้น อืม อืมเด็ดแห้งพี่น้อง อืม โอ้หมูแดงเพิ่นนี่แซ่บครับพี่น้องครับ อืม อืม อ่ะ สรุปว่ารสเด็ดนะครับพี่น้องครับร้านนี้ครับ ชายสี่หมี่เกี๊ยวหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นเยื้องๆกับห้างบิ๊กซีศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพี่น้องครับสิขอกินแบบอร่อยอร่อยนะครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ